สวัสดีวันอังคารนะคะเพื่อนๆทอดปลาเด้อค่ะทอดปลาเด้อ ควนทวนทวนเด้อพี่น้องเอ้ย ควนทวนทวนเลยโอ้พอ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  เดี๋ยวไฟใหม่ ยังย่านไฟใหม่กันอยู่ ทอดปลานะคะทำกับข้าวนะคะ ก่อนเดินทางพี่น้องทอดปลาสองตัวนะคะทานด้วยกันไหมคะ ทอดทานด้วยกันไหมคะ กินข้าวสองปลาสองตัวกับอิ่มพี่น้องเอ้ย ออกเดินทางแล้วนะคะ วันนี้มาดามไปข้างนอกนะคะ ไปข้างนอกนะคะไปด้วยกันไหมเอ่ย ทานข้าวเหนียวกับปลาย่างนะคะปลาทอดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้จะวันนี้จะออกข้างนอกนะคะ มาดามแต่งตัววัยรุ่นเลยนะคะวันนี้ขอบอกไว้ก่อนแต่งตัววัยรุ่นเลยนะคะ โอ้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง วันนี้ขอจับจับสักวันนะคะเป็นวัยรุ่นสักวันนะคะ อันนี้ไปด้วยกันไหมเอ่ย ไปด้วยกันไหมคะ วันนี้ขอไปด้วยกันไหมเอ่ย ไป หากินผลไม้ไกลๆหน่อยวันนี้ ปวดแข้งปวดขามานานแล้วนะคะ น้องๆตามมานะคะ พี่มาดามเตรียมพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ขอจับจับสักวันเถอะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับปลาย่างนะคะ มาไว้ก่อน แก้เมารถนะคะ แวะได้นะคะ เดินทางสิบเอ็ดโมงนะคะ ทั้งกินทั้งเบาทั้งเหรียญพี่น้องเอ้ย ปวดขามาโดนเนี่ย เขียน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  อืมแซ่บอะ แซ่บเบอร์นะคะ แซ่บเบอร์พี่น้อง แค้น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  แซ่บ น้องเออ เหตุงานแป๊บเดียว ผอม ทำงานแป๊บเดียวก็ผอมแล้วนะจ๊ะ กินข้าวก่อนเถอะเรา อืม แซ่บแล้ว สาวเบิ่งกินข้าวกันพี่น้อง เป็นห่วงหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่าวไฟไหม้แล้วเครียด หมู่บ้านฉัน หมู่บ้านบ้านอยู่บางนาพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลๆบางนา บางนาเมกะไฟไหม้อยู่กิ่งแก้วพี่น้องก็คิด คิดเลยนะคะ อยู่ไกลกันบ่พี่น้องบ่จักคือกัน กิ่งแก้ว กิ่งแก้วบางนาเมกะพี่น้อง แซ่บบ้านๆนะคะ กินแบบบ้านๆนะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาเนื้อปลาย่างนะคะ อืม กินแบบเฝ้าๆเร่งๆพี่น้องเอ้ย วันนี้จะเดินทางนะคะ เดินทางไปกับน้องน้องสาวนะคะ ไปกับน้องอิทนะคะ ไปหาซื้อผลไม้นะคะ วันนี้ อยากทุเรียนนะคะ อยากสตอนะคะ วันนี้ไปเอาสตอนะคะ กับน้องเอ่อ บรรณานะคะ กินก็ไปเดี๋ยวบวงพี่น้อง อย่างแซ่บ แค้นพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกินกับสตอ แกงไตปลานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาหารเช้านะคะ ข้าวเหนียวปลาย่างนะคะข้าวเหนียวปลาทอดนะคะ อืมขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณโคล่าด้วยนะคะ ดื่มประจำนะคะ ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ประเทศไทยเอ้ยโควิดแล้วก็เต็มอยู่ เต็มบ้านเต็มเมือง แถมมาไฟไหม้อีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย บางนาเมกะบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ห่วงอยู่พี่น้อง เพื่อนๆน้องสุดาก็ห่วงอยู่นะคะ หมู่บ้าน กิ่งแก้ว ลูกหลานก็อยู่กิ่งแก้วหลายขอให้ทุกคนปลอดภัยกันเด้อ โอเคนะคะบ๊ายบาย น้องอีทเจอกันนะคะพี่ทานข้าวอยู่นะคะ บ๊ายบาย ห่วงทุกคนนะคะ